สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสิรินธรนะครับ ตรงข้ามก็เป็นศูนย์การค้าตั้งฮั่วเส็งธนบุรี ด้านซ้ายประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นแยกสิรินธร แล้วก็มีถนนจรัญสนิทวงศ์มาตัด เลยไปหน่อยก็จะเป็นถนนราชวิถี แล้วก็สะพานสังฮีตามลำดับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ทางห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรีจะเปิดให้บริการ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าการขาดทุนสะสมนะครับ ถูกตัดไฟก็ไม่สามารถจะเปิดให้บริการได้นะครับ เฟซบุ๊กTang Hua Seng Group ของห้างสรรพสินค้าตั้งฮั่วเส็ง ก็มีภาพผู้คนเข้าไปซื้อสินค้า แล้วก็บรรยากาศภายในห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรี ซึ่งมีการลดราคาเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋ารองเท้า บริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นใต้ดิน ก่อนจะปิดตำนาน สามสิบสอง ปีอย่างไม่มีกำหนด สาเหตุมาจากการประคองตัวไม่ไหว เพราะพิษเศรษฐกิจแล้วก็ขาดสภาพคล่อง ขาดทุนสะสมมาหลายปี หลังจากที่ห้างสรรพสินค้าตั้งฮั่วเส็งธนบุรีได้ออกประกาศเรื่องแจ้งปิดทำการ ส่งไปยังเจ้าของร้านค้าและผู้ค้าในศูนย์การค้า หลังได้รับหนังสือแจ้งจากการไฟฟ้านครหลวง ขอยุติการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่ห้างสรรพสินค้าตั้งฮั่วเส็งสาขาธนบุรี ในวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางบริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปิดทำการทั้งหมด ล่าสุดอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขและเจรจากับผู้ร่วมทุนใหม่ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จ ทางห้างจะเร่งกลับมาเปิดบริการในเร็วๆนี้ และขออภัยในความไม่สะดวกในเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็เป็นข่าวที่แจ้งมานะครับจาก เฟซบุ๊กTang Hua Seng เรื่องการปิดห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรีในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันที่ผมมาก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย คลิปนี้ผมก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาบันทึกภาพวันสุดท้ายก่อนที่จะปิดห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรีตอนนี้ผมก็เดินมาในบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีการเปิดบริการอยู่ในส่วนที่เป็นชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ชั้นใต้ดิน ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะครับที่ร้านค้า เขาได้ลดราคานะครับก็มีหลายร้านที่ลดราคา ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีบางจุดที่ลดราคาต่ำกว่าป้ายคือเรา ซื้อจากราคาป้ายนะครับ ตอนคิดเงินก็จะลดราคาให้เราอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มีกางเกงนะครับมีกางเกงมีเสื้อหลากหลายนะ มีทั้งเสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว ตรงนี้ก็เป็นไม้แขวนนะครับ ที่ถอดออกมาจากเสื้อนะ ก็จำนวนมากเลยแสดงว่าขายไปได้เยอะนะครับ เขาก็มีการลดราคานะครับใน เฟซบุ๊ก ของทางตั้งฮั่วเส็งก็แจ้งว่ามีลดราคาสองวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้า ส่วนวันที่สิบนะครับก็จะปิดบริการ ยาวเลยนะครับไม่มีกำหนด วันที่ผมไป ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเดินทางมาช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ จากเสื้อผ้านะครับ ก็มีผู้คนให้ความสนใจนะมาถึงช่วงที่เป็นจานชามนะครับเครื่องแก้วต่างๆ ก็มีผู้คนให้ความสนใจเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นช้อนส้อมนะ ก็ลดราคา ต่ำกว่าป้ายนะครับ ก็มีป้ายติดไว้เหมือนกันนะ แต่ก็มีพนักงานแจ้งว่าถ้าเราซื้อนะครับก็จะไปลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่เราไปจ่ายเงิน ก็รอคิวนะครับเป็นแถวเลยนะ เพื่อจ่ายค่าสินค้านะครับ นี่ก็เป็นช้อนส้อมนะครับ
น้องว่าราคาที่ติดนี่ลดแล้วยัง
ก็มีผู้คนมากมายนะครับ ก็เข้ามาสั่งซื้อของเหมือนมาอำลานะครับ ตั้งฮั่วเส็ง แล้วก็มีบางท่านที่ คิดว่าวันนี้ถ้ามาก็คงจะได้สินค้าราคาถูกๆนะครับ เพราะห้างเขาก็จะลดราคาแบบลดกระหน่ำเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนบูธที่จำหน่ายเสื้อผ้าก็มีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ เริ่มต้นท่านที่มองเสื้อเด็กนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้น นี่นะครับที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะ ราคา สิบ บาทนะครับ เริ่มต้นเลย สำหรับเสื้อเด็กนะครับ ก็มีทั้งเสื้อแล้วก็มีกางเกง ถัดมาก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีหลายราคานะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คนที่ตัวโตขึ้นมาหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อย เสื้อสิงโตนะครับ สีเขียวลีโอ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท วันที่ผมมานะครับ ถึงแม้ว่าห้างจะถูกปิดตัวไปนะ แต่ก็ขอเป็นการบันทึกภาพนะครับ ของตั้งฮั่วเส็งนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาเปิดได้หรือเปล่านะ นะครับ อยู่ที่หุ้นส่วนที่ดำเนินการว่าจะทำต่อหรือว่า อาจจะทิ้งร้างนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นภาพที่ผมบันทึกเนี่ยเป็นภาพครั้งสุดท้าย ซึ่งก็มีหลายห้างหลายที่นะครับ ที่ผมเข้าไปบันทึก อย่างเช่น โรงหนังสกาล่านะครับ หรือว่าจะเป็นโรงแรมนารายณ์ตลาดเฉลิมลาภนะครับ ที่โดนรื้อทุบนะครับ แล้วก็อีกหลายจุดนะครับ ที่ผมเข้าไปบันทึกภาพไว้นะ คลองสานพลาซ่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นภาพจำนะ เผื่อบางท่านคิดถึงนะครับ หรือวันหนึ่งมันกลายเป็นสถานที่อื่นไปแล้ว ก็สามารถจะย้อนกลับมาดูคลิปของ vnp มีเรื่องเล่านะครับ ก็จะมาเห็นภาพ ในอดีตนะครับ อาจจะเป็นศูนย์การค้าเป็นโรงแรมหรือเป็นตลาดนะครับ และได้หายไปนะครับ ก็สามารถจะนำภาพค้นหากลับมาให้ คนรุ่นใหม่ๆได้ดูได้ชมกันได้นะครับ ศูนย์การค้าตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนะ ก็เป็นศูนย์การค้าที่ยิ่งใหญ่นะครับ ริมถนน สิรินธรนะครับ ก็มีร้านค้านะครับหลายร้านเก็บสินค้ากันนะ มันจะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับร้านเครื่องสำอาง Cover Mark ก็ปิดร้านกันนะครับแล้วก็มีบางส่วนก็นำสินค้า ออกมาตั้งบูธ จำหน่ายให้กับ ลูกค้านะครับเป็นการค้าขายอำลากันนะ อำลาการจากกันนะครับในวันนี้ ตรงนี้นะครับผมลงมาชั้นใต้ดินแล้วตอนนี้ชั้นใต้ดินนะครับ ด้านซ้ายที่ลงมาจากบันไดเลื่อนนะครับก็เป็นโซน ไอ ที นะ พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะร้านซ่อม ก็ทยอย เก็บร้านกันนะครับตอนนี้นำสินค้าออกจากพื้นที่ ก็มีทั้งร้านซ่อมร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์แล้วก็จำหน่ายพรินเตอร์ ก็เป็นพื้นที่นะครับมีอยู่หลายร้านเหมือนกันนะ นะครับที่ตั้งฮั่วเส็ง จากร้านไอทีด้านขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตด้านซ้ายนะครับเดินมาก็จะเห็นมีที่นั่งสำหรับรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็เป็นร้านวัตสันนะครับ ร้านวัตสันนะครับก็เก็บสิ่งของเลยนะ ใส่กล่อง เลยมาหน่อยนะครับเป็นร้านจำหน่ายพวกอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดนะ มีของใช้นะครับ พวกตะกร้าขันน้ำ เลยไปหน่อยนะครับ ก็มีร้านประดับยนต์ด้วยนะ อันนี้ก็เก็บร้านอยู่นะครับ ดันกินโดนัท ดันกินโดนัทนี่ แบรนด์นี้อยู่มานานมากนะครับ นาน น่าจะอยู่ประมาณเท่าที่ผมเห็นนะ ก็มี เกือบห้าสิบปีอะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้าของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็มีจำหน่ายสินค้าต่างๆนะที่ นำออกมาจาก ในส่วนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพื่อมาขาย ได้สะดวกสะดวกนะครับ มาวางอย่างเช่นหมวกอันนี้นะ ก็คละกันนะครับ หมวกแบบคาวบอยเลยนะ ใบสองร้อยบาทนะครับ ทุกใบเลย มีแก้วมีจานมีชาม อันนี้ก็เลือกซื้อกันเยอะนะครับ ผมก็เข้าไปส่องไม่ได้เลยนะ
แต่ไม่ห้าสิบบาทเอง
อันนี้ก็เป็นผ้าขนหนูนะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยบาท ผ้านิ่มนะ ผ้านิ่มนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ ตามเชลฟ์ต่างๆนะ สินค้าก็ถูกเก็บไปหมดแล้ว ก็มาบันทึกภาพนะครับ วันสุดท้าย เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปิดห้างแล้วนะครับ ตั้งฮั่วเส็งสาขาธนบุรี ก็มาจากขาดทุนนะครับ สะสมหลายปี ล่าสุดก็ถูกตัดไฟนะ ก็ไม่สามารถเปิดไปได้ต่อแล้วนะครับ ผมมาก็เป็นวันสุดท้าย ก็นำภาพบรรยากาศวันสุดท้ายของห้างตั้งฮั่วเส็งธนบุรีมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ